ภิกษุแปลผู้เห็นภัยนี่ เราเห็นภัยเห็นที่ตรงไหน ก็เห็นจิตใจที่มันนึกมันคิดขึ้นมานั่นแหละแปลว่าเห็นภัย บัดนี้เมื่อพูดเช่นนี้ก็เลยมาพูดเอาตอนที่ จะ รวบรัดเอาให้มันสั้นว่า ทำเป็นโลกบาลคุ้มครองโลกสองอย่างว่าอย่างนั้น ทีนี้ความละอายแก่ใจโอตปะความเกรงกลัวต่อบาปกรรมว่าอย่างนั้น มันละอายแก่ใจคือจิตใจมันนึกมันคิดขึ้นมานั่นแหละ มันละอายแก่ตัวนั้นเรียกว่าละอายแก่ใจจริงๆโอตปะความเกรงกลัวต่อบาปนั้นคือให้ระมัดระวังตัวมันจริงๆความคิดที่มันปรากฏขึ้นมานี้ มันจะทำยังไงได้ เมื่อเราไม่กลัวไม่เห็นไม่เข้าใจไม่ดูที่ตรงนี้ มันก็เลยเป็นอารมณ์ให้เราไปทำผิดพูดผิดคิดผิด อันนี้แหละความผิดของคนเราไม่ว่าคนนั้นดีคนนี้ชั่ว เมื่อเรามาศึกษาเข้าใจที่ตรงนี้ แล้วก็มามองเห็นสภาพความเป็นอยู่ของคนทุกคน มันมีชีวิตเหมือนกัน มันก็เลยไม่ทำความเดือดร้อนให้แก่ตัวเอง และไม่ทำความเดือดร้อนให้แก่สังคม อันนี้เป็นวิธีปฏิบัติอย่างลัดลัดอึดใจเดียวก็ได้ที่เคยมาพูดที่ธรรมสถานนี่ก็เคยพูด แต่พูดที่ไหนเคยพูดว่าธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนจริงๆนั้น ผู้ที่มีปัญญาฟังแล้วอึดใจเดียวเอาไปใส่ได้ทันที เนี่ยเข้าใจอย่าเคยพูดอย่างนี้พูดมาบ่อยๆดังนั้น วันนี้ที่เรามาประสมกันที่ธรรมสถานแห่งนี้ ก็เอาไปนึกเอาไปคิดเอาไปพิจารณาตัวเองมันทุกข์เกิดขึ้นเพราะความหลงผิดเท่านั้น เพราะความคิดนี่แหละ ความคิดนี่แหละมันทำให้มีโกรธมีโลภมีหลงแต่ความคิดนั้นมันไม่ได้ทุกข์ตอนมันทุกข์คือเรารู้เราเห็นเราเข้าใจ เราเข้าไปในความทุกข์เสียแล้วมันก็เลยไม่เห็นทุกข์ ความโกรธความโลภความหลงมันตบหน้าเอาทั้งนั้น ศึกษาเราเรียนพระไตรปิฎกจนจบ พระองค์ท่านก็เรียกว่าโมฆะบุรุษไซไม่ได้ คัมภีร์เป่าใบลานเป่าอะไรนี่ครูบาอาจารย์เคยพูดให้ฟัง คำว่าโมฆะโมฆะตัวนี้พวกเราควรหน้าวาดเสียวสะดุ้งต่อจิตใจ แปลว่าไซไม่ได้ว่าโมฆะบุรุษแปลว่าไซไม่ได้ คำว่าไซไม่ได้เนี่ยโมฆะ จะเป็นบุรุษเป็นสตรีเป็นอะไรก็ตามเนี่ยถ้าหากไซไม่ได้เดี๋ยวโมฆะทั้งนั้น ดังนั้นคำว่าโมฆะในที่นี้หมายถึงบุคคลที่ไม่รู้นั่นแหละ คนใดไม่รู้ก็คนนั้นยังตกอยู่โมฆะ คนใดรู้ก็พ้นไปจากความเป็นโมฆะ เพราะโมฆะในที่นี้ไม่ได้อ้างถึงกฎหมายบ้านเมือง ไม่ได้อ้างถึงอื่นไกลคืออ้างถึงเรื่องจิตใจทั้งนั้น เอาขันนั้นไปอธิษฐาน ตามริมแม่น้ำ ว่าอย่าง ความอธิษฐานของพระองค์นั้นว่า ถ้าหากข้าพระเจ้าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ฆ่ากิเลสตายคลายกิเลสหลุดจริงๆแล้ว ข้าพเจ้าวางขันหรือถาดใบนี้ลงไปในแม่น้ำนี้ ให้ถาดใบนี้หรือขันใบนี้แหละทวนกระแสของน้ำ ขึ้นไปถึงต้นน้ำว่าอย่างนี้ ตรงกันข้ามถ้าข้าพเจ้าจะฆ่ากิเลสไม่ตายคลายกิเลสไม่หลุด ดับทุกข์ดับร้อนไม่ได้ วางขันใบนี้ลงไปในแม่น้ำนี้ ให้มันล่องลอยไหลไปตามกระแสของน้ำ ว่าอย่างนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นก็วางขันลงไปหรือวางถาดนั้นลงไป ถาดหรือขันนั้นก็ทวนกระแสของน้ำขึ้นไปถึงต้นน้ำ เลยไปจมลงที่ ตรงหัวกะละนาคนอน ว่าอย่างนั้นอันนี้พ่ออาตมาพูดให้ฟัง ได้ยินได้ฟังมาจากพ่อและ ครูบาอาจารย์เคยพูดให้ฟังก็เลยจำมาได้อันนี้เรียกว่ารู้จำ รู้จัก แต่ไม่ใช่เป็นการรู้แจ้งไม่ใช่เป็นการรู้จริง ตอนที่รู้แจ้งตอนที่รู้จริงนี้ อันนี้เป็นคำพูดที่มันเกิดมาจากจิตสำนึก ขันธ์ธาตุนั้นก็หมายถึงตัวเรานี่เอง หมายถึงตัวเรานี่เองว่าขันธ์ธาตุ ขันธ์ก็เรียกว่าขันธ์ห้าธาตุก็เรียกว่าธาตุสี่ พูดย่อๆสั้นๆเพื่อทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน การทวนกระแสของน้ำ น้ำก็ห่วงน้ำเรียกว่ากิเลส อันนั้นเป็นคำพูด การทวนกระแสของน้ำคือการทวนกระแสของจิตใจ ที่มันนึกมันคิดขึ้นมา นั่นแหละ พระองค์มาทำอยู่ที่ลมต้นโพว่าอย่างนี้ ต้นโพนี่เราก็คิดว่ามันเป็นต้นโพจริงๆมันเป็นต้นโพจริงๆคราวนั้นรู้จำมาจากพ่อแม่ ครูบาอาจารย์สอน คำว่าต้นโพได้หมายถึงตัวบุคคลผู้ที่มีคุณธรรมนั่นเอง แต่คุณธรรมนั้นมันมีอยู่ในคนทุกคนไม่ยกเว้น แต่ไม่ได้พูดเรื่องการทำบุญที่เป็นวัตถุ วันนี้ พูดกันเรื่องทำความสงบด้วยว่าบุญบุญคือความสงบ มันเลยไปติดอยู่ความสงบก็เลยไม่ใช่ปัญญา ความสงบนั้นจึงมีสองอย่างด้วยกัน สงบแบบไม่รู้ สงบแบบทื่อๆเหมือนอิฐเหมือนกรวดนี่แหละสงบแบบนั้นเรียกว่าสงบไม่มีปัญญาสงบใต้โมหะ สงบเพราะความไม่รู้ อันนั้น ตอนที่สงบเมื่อมารู้ มันไม่ใช่เป็นความสงบ มันเป็นความรู้แจ้ง แต่มันไม่ใช่เป็นความสงบแต่ก็ยังเรียกว่าความสงบอยู่นั่นเอง ความสงบตอนนี้คือความสงบจากโทสะ โมหะโลภะสงบจากความงมงาย สงบจากความหลงผิด สงบจากความไม่รู้ สงบจากความมืด ว่ายังไงก็ได้เพราะมันเป็นเรื่องสมมุติ อันนี้แหละตอนที่เราไปทำกรรมฐาน จะก็ถือว่าดีจะทำวิธีไหนก็ตามดีทั้งนั้นแต่เมื่อเรายังมีความสงสัย ความลังเลใจอยู่อันนั้นก็ยังเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา นี่พระองค์ท่านสอนเอาไว้อย่างนั้น เมื่อเรามาจับต้นตอของความคิดนี่แหละ คนเรามันไม่เคยดูความคิด ไม่เคยดูจริงๆสำหรับที่เคยทำกรรมฐานอยู่คราวนั้นไม่เคยรู้ความคิดมันคิดยังไงไม่เคยรู้ พอดีมันคิดเข้าไปเราก็เลยไปรู้ความคิดมันก็คิดเป็นเรื่องเป็นราว คิดไปเรื่องคนนั้นดีคนนี้ชั่ว คนนั้นเรียนดีคนนี้เรียนเก่ง คนนั้นมีเงินคนนี้ไม่มีเงิน คนนั้นมีศีลมีธรรมคนนั้นไม่มีศีลมีธรรมมันเคยไปรู้อย่างนั้น มันไม่เคยมารู้ที่ต้นตอของชีวิตจิตใจที่มันคิดมานี่มันไม่เคยรู้สักที อันนี้ ตอนนั้นก่อนที่จะรู้ความคิดนี่กำลังเดิน เดินไปเดินมา คล้ายๆคือมีคนมาผลักดัน ข้างเรา วูบนึงเราก็มองดูมันไม่เห็นด้วยตาความคิดนี่มันไม่มีตัวไม่มีตน ก็เลยไม่เห็นเดินกลับไปกลับมาที่ว่าเดินจงกรมแต่ความจริงก็ย้างนั่นแหละ กลับไปกลับมา มันคิดขึ้นมาครั้งที่สองนี่ก็รู้เป็นเรื่องราว พอดีมันคิดขึ้นมาครั้งที่สามนี่ก็รู้รู้แจ้งรู้จริง ตอนรู้แจ้งรู้จริงนี่ทำเหมือนแมวกับหนู บ้านเรามีหนูเราเอาแมวมาเลี้ยงไว้ พอดีหนูออกมาแมวมันตะคุบจับทันทีจับอย่างแรงหนูมันก็เลยซอกตาย บัดนี้เมื่อเราคิด ก็ตามไม่คิดก็ตามเรามีสติ ทำความเคลื่อนไหว เช่นเราพลิบตาก็ได้หายใจก็ได้พลิกมือขึ้นคว่ำมือลงก็ได้จะเคลื่อนไหวโดยวิธีใดก็ตาม เรามีสติรู้อยู่ที่ตรงนี้ พอดีจิตใจมันคิดขึ้นมามันจะเห็นจะรู้จะเข้าใจสัมผัสได้จริงๆความคิดนั้นเลยไม่ถูกปรุง ไม่ถูกปรุงมันก็เลยทวนกระแสของความคิดได้ เราทำอยู่อย่างนี้แหละมาคอยดูอยู่ที่ตรงนี้แหละ อันคอยดูนี่แหละเรียกว่าทวนกระแส ทวนกระแสของน้ำตามปกติจิตใจคนนั้นมันคิดไปในทางที่ต่ำ คิดไปในทางที่ผิดมาก มันไม่เกี่ยวข้องเรื่องการทำบุญมันไม่เกี่ยวข้องเรื่องการรักษาศีล การทำความรู้แจ้งอย่างนี้ พอดีมันคิดเราเห็นเรารู้เราเข้าใจความทุกข์มันเกิดที่ตรงนี้ แต่ความจริงแล้วชีวิตจิตใจของคนทุกคนนั้น มันดีอยู่แล้ว มันสะอาดมันสว่างมันสงบอยู่แล้ว อันนี้เรียกว่า จิตใจที่พระพุทธเจ้า มาเกาะอยู่กับพระพุทธรูปนั้นเท่ากับเมล็ดงา แต่มันน้อยที่สุดแต่คนไม่เคยดูที่ตรงนี้มันก็เลยไม่เห็นไม่รู้ไม่เข้าใจ บัดนี้ที่มันไม่สะอาดที่มันไม่สงบที่มันสกปรก ลกลงลังไปนั้นไม่ใช่เป็นชีวิต แต่มันมาแอบแฝงเหมือนแมวกับหนูนี่แหละ หนูมันมาแอบแฝงอยู่ในบ้านเราหรือมาซ่อนตัวอยู่ที่บ้านเรา เราต้องเอาแมวมาเลี้ยงไว้ พอดีมีแมวหนูมาแมวมันจับ อันความคิดประเภทนั้นก็เหมือนกัน เมื่อเรามาคอยดูความคิดอยู่ความคิดที่มันคิดขึ้นมาดีก็ช่าง ชั่วก็ตามเราเห็นเรารู้เราเข้าใจความคิดมันถูกหยุดไปมันเลยไม่ได้ปรุง อันนี้เรียกว่าวิสังขาร สังขารไม่ถูกปรุง แต่คนก็ยังมีจิต มีวิญญาณมีเหมือนกันมีรูปมีกายนี่มีเหมือนกัน มีเวทนามีสัญญามีสังขารมีวิญญาณมีเหมือนกัน แต่รูปนี้ไม่ต้องพูดถึง เพราะรูปนี้มันต้องทำการทำงานไปตามหน้าที่ มองเห็นด้วยตาจับถูกด้วยมือที่มันเป็นวัตถุอันนี้ ส่วนเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่ถูกเพราะมันไม่ถูกปรุง เพราะรู้เท่ารู้ทันรู้จักกันรู้จักแก้ รู้จักเอาชนะความคิดที่ปรุงแต่งนั้นได้ อันนี้เรียกว่าเป็นวิธีปฏิบัติธรรมอย่างสบายสบาย ไม่ต้องหลับตาก็ได้ ท่านผู้ฟังทั้งหลายมาณสถานที่นี้เรียกว่าธรรมสถานเนี่ย ชั้นระดับปัญญาทั้งนั้น และเพื่อนภิกษุสมณเณรตลอดฆราวาส ญาติโยมทุกท่านมาที่นี้ ก็เป็นชั้นปัญญาทั้งนั้น เพราะเคยศึกษาเล่าเรียนกันมามากต่อมากแล้ว อันนี้แหละเป็นทางดับทุกข์ ดับร้อนดับได้จริงๆเรื่องนี้ เพราะเมื่อเห็นสภาพเช่นนี้แล้วความโกรธ ความโลภความหลงมันก็ไม่ได้มีอยู่แล้วแต่ครูบาอาจารย์นั่นแหละสอนเราว่าการทำบุญก็ดีให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดี พยายามทำแล้วเพื่อให้ปราบความโกรธความโลภความหลง ว่าอย่างนั้นแต่ความจริงความโกรธความโลภความหลงนั้นมันไม่มี ตอนมันมีนั่นคือเราไม่ได้ดูต้นตอของชีวิตจิตใจนี้เอง มันก็เลยโผล่ออกมาตบหน้าเอาตบหน้าเอา มันตบหน้าเราเราก็ไม่เห็นเพราะมันไม่มีตัวไม่มีตน นี่แหละความหลงผิดเพราะเป็นคนลืมตัวแต่ไม่ใช่ลืมตัวตนนะนี่ลืมสมุฏฐาน ต้นเหตุกำเนิดที่เกิดของความคิดนี่แหละ การศึกษาเล่าเรียนพระไตรปิฎก จนจบพระไตรปิฎกก็ตาม ถ้าหากไม่มาจับต้นตอตอนนี้แล้วอันนั้นก็ดีแต่ว่ายังไม่ตรง เพราะมันยังแก้ทุกข์ไม่ได้ มันดีเพียงเอาไปโฆษณากัน ส่วนเสื้อกันก็ดี ดังนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าจะมีมาก ถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็ตาม ไม่ใช่ไปเรียนทรงจำเอามาแล้วไปเป็นเครื่องมือหากิน ไม่ใช่อย่างนั้น หรือเรียนทรงจำมาแล้วเอาไปพิธีตีตองเป็นวิธีกรรมอื่นๆนั้นก็ไม่ใช่อย่างนั้น เรียนมาแล้วเพื่อ เอามาแก้ปัญหาตัวเองเอามาแก้ปัญหาคือความทุกข์นี่แหละ หากว่าเราเรียนมาแล้วไม่เอามาแก้ปัญหาตัวเอง ไม่เอามาแก้ปัญหาตัวทุกข์นี่ก็อันนั้นก็ถือว่ามีประโยชน์น้อย ไม่มีประโยชน์มาก อันนี้พูดด้วยใจจริงแต่คนอื่นนั้นจะเอาไปใช้ยังไงไม่ทราบ ตอนที่รู้เรื่องนี้แหละเรื่องเมตตากรุณามุทิตาเปกขาไม่ต้องพูดถึงอันนั้นเป็นเรื่องความเรียนมาจากตำรับตำราเรียนมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์จำได้ แต่เมื่อมาเห็นมารู้เข้าใจอย่างนี้ทุกคนมีชีวิตเหมือนกัน แล้วก็ตายเป็นเหมือนกัน แต่ไม่ต้องการทุกข์ทั้งนั้น ความทุกข์เกิดขึ้น เราก็สงสารบุคคลที่ไม่รู้เขาจึงทำผิดพูดผิดคิดผิด เมื่อทำผิดพูดผิดคิดผิดแล้ว มันจะถูกไหมมันไม่ถูก เมื่อทำถูก แล้วมันจะผิดไหมมันไม่ผิด เหมือนขาวกับดำเหมือนมืดกับสว่างนี่เอง ดังนั้นการเจริญ กรรมฐานเจริญปัญญาก็ตาม หรือเจริญศีลก็ตาม อันนี้กล้ายืนยันรับรองได้คำพูดที่นำมาพูดนี้ เดี๋ยวนี้คนมีปัญญาฟังแล้วเอาเถอะ จับไปใช้ทันทีแต่เมื่อคนใดปัญญายังไม่แหลมคมนั้นต้องเจริญปัญญา การเจริญปัญญานั้นไม่ใช่เป็นนั่งเฉยๆไม่อย่างนั้น คือทำความตื่นตัว ทำความรู้สึกตัวอยู่เสมอ จะทำจะพูดจะคิด ดูลงไปที่จิตใจ จิตใจมันนึกมันคิดอันใดรู้เห็นเข้าใจ แต่ไม่ใช่ตานี่เห็น แต่คือเอาใจดูใจ หรือเอาจิตดูจิต หรือเอาสติมาดูจิต ว่าอย่างไรก็ได้ เพราะมันเป็นเรื่องสมมุติพูดขึ้นมา สมมุติจึงมีมาก